ครับก็กราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เวฟร้อยคันนี้นะครับผมที่เสร็จแล้วนะครับผมก็ งบประมาณเกือบ 20,000นะครับเห็นแบบนี้ครับผม น่าจะถึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมทำใหม่หมดเลยครับชุดสีอะไรใหม่หมดนะครับผมแต่งสวยนะมีดิสหลังอะไรด้วยครับผม เป็นรถที่ แบกน้ำหนักเยอะนะครับผมแต่ก่อนครับ มีดิสหลังนะครับแต่ก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่ไม่ได้ใส่นะครับผม ประมาณนี้ครับรอบๆครับ งบประมาณเกือบ 20,000 นะครับ เดี๋ยว เรามาดู ด้านหน้าก่อนนะครับผมเป็น ปั๊มเบรกนะครับผมเป็นแบมโบ้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ ผมซื้อมาน่าจะ600กว่าบาทครับผม ตอนนั้นนะครับก็พับได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าผมก็เป็นทำเป็นสีดำนะครับผมทำเองนะครับผม เรือนใหม่ก็ไม่ได้ใส่นะครับผม รถเป็นทรงแบบแว้นเลยนะครับผมไม่ใช่ รถ สวยงามนะครับผม อันนี้เป็นสายเบรกนะครับผมสายเบรกเอินนะครับ300กว่าบาทนะครับผม ตัวนี้ก็ติด กับอันเดิมแต่ก่อนแล้วนะครับผมก็ใช้ได้นานอยู่นะครับ ขอบล้อเป็นขอบล้อโยโกครับผม ตัวนี้ประมาณ900 บาทนะครับขอบล้อโยโกครับผม ประมาณนี้นะครับผม เอาจานนะครับลืมจานนะครับผม จานเจาะเบลลิ่งทั่วไปนะครับราคาประมาณ100กว่าบาทนะครับ หรือเท่าไหร่ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มแท้110นะครับเพราะว่าโช้ค มันเป็นโช้คกึ่ง 110i นะครับผม ซื้อมาประมาณ650ครับโช้คกึ่งตัวนี้ครับผม โช้คกึ่ง 110i นะครับก็ต้องใส่ปั๊ม 110i นะครับปั๊มเดิมเลยแท้เลยครับ แล้วก็มีดุมย่อครับผมนี่ ดุมย่อหน้าครับ เป็นของ125นะครับผมเพราะว่าจานมันเป็น ก็ต้องใส่จาน125เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฟิล์มนะครับที่เราเห็นเลยก็เป็นชุดสีเวฟร้อยนะครับผม เป็นสติกเกอร์125ครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับประมาณนี้ครับผม สติกเกอร์125ครับนี่ แล้วก็เบาะครับผมเบาะ เป็นผ้าเบาะนะครับเป็นแต่เบาะเอาไปปาดเองนะครับผม สั่งจากผ้าเบาะมาเป็นผ้าเบาะอันดามันนะครับ เบาะซิ่งทุราโถนี่ ผ้าเบาะก็ประมาณ100กว่าบาทครับผม เอาไปทำประมาณ100กว่าบาทเหมือนกัน แล้วเรามาดูตัวนี้ก็เป็นสีพักเท้านะครับผม นี่ประมาณนี้แล้วมาดูช่วงหลังครับผม นี่ช่วงหลังนะครับผม ก็เป็น โช้ค pot นะครับเขากำลังนิยมเลยนะครับผม ก็ต้อง ตามเทรนเขาหน่อยนะครับ ประมาณนั้นครับผมเป็นโช้ค pot นะครับ750 บาทนะครับผม แล้วก็ รถคันนี้เป็น arm ยืดนะครับผมใส่ arm ยืดครับผมเป็น arm หนุ่ยนะครับ หนุ่ยเลสซิ่งนะครับ1,200หรือเปล่าน่าจะ1,200นะครับผม ผมก็จำราคาไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็ท่อนี้เป็นท่อเคนห้วยยางนะครับดูคอ ประมาณนี้ครับผมท่อเคนห้วยยางครับเป็นท่อ125นะครับผม คอก็ใหญ่เลยนะครับผมเป็นสเปคลูก59ชัก5นะครับแต่รถ ลูกเล็กก็สเปคนะครับผม ผมชอบคอครับผมเลยสั่งคอใหญ่นี่ฮะ ข้างนี้เป็นอันนี้ก็เป็นดุมย่อครับผม เป็นดุมย่อนะครับ ราคาพันน่าจะ1,100หรือเปล่านะครับ ไปซื้อน่าจะ1,100นะครับผม รถก็ทรงอะไรอะไรไม่เยอะนะครับผม ประมาณนั้นนะครับมัน เป็นหนักที่เครื่องนะครับเครื่องผมก็ทำได้เปลี่ยนเยอะนะครับแต่ลูกไม่ใหญ่หรอกครับ ตั้งเลทนะครับผมนี่ก็ล้อโยโกนะครับด้านหลังครับ รถไม่ได้ล้างนะครับนี่มารีวิว อันนี้ก็เป็น เคปล่านะครับผมก็ติดอยู่กับอันเดิมแล้วนะครับผม รถคันนี้ใส่คลัตช์มือครับนี่ คลัตช์มือนะครับนี่125แล้วลืมรีวิวตัวนี้ครับนี่ก็เป็น อะไรเนี่ยมือคลัตช์นะครับทั่วไปครับ แล้วเรามาดูด้านในนะครับ มาดูที่เครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีนี่เป็นกล่องคันนี้เป็นใส่กล่อง API นะครับผม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เป็นแบตนะครับผมใส่แบตด้วยนะครับ นี่ครับกล่อง API นะครับกล่องแดงๆนะครับนี่ครับด้านในครับ1,000 กว่าบาทครับผม กล่อง API นะครับผม1,000 กว่าบาท แล้วก็มีคอยนะครับนี่คอย แต่งนะครับ300 กว่าบาทครับผม3 หรือ 200 กว่าบาทนะครับผมจำราคาไม่ค่อยได้ แล้วก็มาที่เครื่องเลยครับผมเป็นเครื่อง125ครับผม สั่งมาในกลุ่มนะครับ ผมได้มาราคาประมาณ น่าจะ 4,900 นะครับผม ราคาน่าจะ 4,900 ครับผม แล้วก็ ยังไม่จบนะครับได้มาเนี่ยครับผมก็ได้เอาไปบดวาล์วใหม่นะครับวาล์วมันรั่วครับผม ท่านผู้ชมว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้นะครับ ผมได้มา 4,900 แล้วก็ทำ คลัตช์อะไรผมก็ไปทำใหม่ครับคลัตช์มันลื่นนะครับ แล้วก็วาล์วนะครับก็ไปทำใหม่นะครับ อันนี้เป็นสเต็ปเครื่องลูก56ชักเดิมนะครับวาล์วเดิมด้วยครับผม พอร์ตอะไรไม่ได้เปิดไม่ได้แจงเลยครับ แล้วก็เป็นคาบูเอ็นโปครับผม นะครับน่าจะเห็นนะครับ นั่นแหละครับเป็นขบวน N4 ของช่าง ม่อนคลองแพผมสั่งมานะครับ1,200หรือเปล่าครับ นั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับผม นี่ รถก็สภาพประมาณนี้ครับไม่ได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอก วิธีการติดเครื่องนะครับผมเอาใส่เครื่องนะครับ ลืมรีวิวนะครับตัวนี้ครับนี่ เป็นที่จับมิเนียมนะครับผมราคา100 กว่าบาทครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับนี่ครับผมยึด ให้ร้านใส่ให้นะครับผมประมาณสามที่นะครับ เขาเอาด้วยประมาณ 1,100 ครับผมไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะครับ ประมาณ1,100นะครับผม ค่าใส่เครื่องนะครับผม ก็เม้นมาครับไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าครับผมก็ว่าน่าจะแพง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นรถ ทรงสเต็ปบ้านๆนะครับ ทรงแว้นนะครับพอขี่ได้นะครับผม ขี่ไปไล่ไปนานะครับ ยังคันนี้ยังไล่ ไม่จบเลยครับผมยัง เพิ่งจะได้ ไล่เองนะครับ วิ่งยังไม่ได้จับไม่เคยจับ GPS ดูแล้วไม่รู้มันจะถึง100หรือเปล่านะเดี๋ยว รอฟังเสียงเครื่องนะครับ แล้วผมขอกลับรถใหม่ก่อน เสียงเครื่องก็ ปกตินะครับลูก56ครับผม นี่เครื่องเย็นเลยนะครับผมยังไม่ได้ขี่เลย มันจะเดินรวนๆหน่อยเครื่องมันเย็นนะครับ ประมาณนี้ครับเดินเบาครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ล นิดหน่อย ดับไว้ครับผม ประมาณนี้นะครับผม เครื่องผมลืมบอกครับเครื่องเป็นเครื่อง 125S นะครับผม ตัดนะครับผมเดี๋ยวดับไปก่อนนะครับ ไม่ได้ต่อสวิตช์กุญแจกำคัดดับเลยครับผมประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ งบประมาณ น่าจะ 20,000 นะผมว่าเกือบ 20,000 ผม ไล่ไม่หมดก็มีครับกระจิกกระจอกก็ยังไม่ได้ไล่อะไรเลยนะครับผม ราคาครับผม ถ้าใครดูแรกๆมันพอจะมีคลิปที่ผมเคย ลงอยู่นะครับเป็นคลิปเวฟร้อยแต่ก่อนนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ แต่ก่อนเป็นสีแดงครับ มีดิสหลังอะไรครบเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็เลย เอามาทำแปลงใหม่หมดเลยนะครับผม อะไรก็พอมีอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็ เม้นมาได้นะครับผม เวฟร้อยครับ 56 ชักเดิมวาล์วเดิมนะครับผม ยังไม่เคยจับ GPS เลย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ